สวัสดีครับเลาะสวนตอนเย็นวันนี้มาดู ยายน้อยทำความสะอาดสวนข้างรั้ว
ดีบ่
เอาหญ้าอิหยังออกยายน้อยนี่
เอาใบแห้งใบแห้งมันออก
หญ้าอิหยังนี่
เอ๊ะ
ที่เอาออกเนี่ย
ต้นตะไคร้หอม
เอาคือเป็นแต่เสียดายแท้
เอาใบมันออก
ตะไคร้หอม
เอาใบมันออกให้มันสะอาด นี่ละเอาใบมันออกมันก็สะอาดเพราะแบบนี้
แล้วมันสิโป่งไม้อยู่เนาะ
เราจะป้องให้ซ้ำใดกันเฮาบ่ปลูกเอาไหมฮะ
มันจะขึ้นใหม่
ปลูกเอาไหมก็บ่งาม มันถึงโคตรแล้วเนี่ย
บานนี้สิเอา ไปเป็นยาให้งัวกล้วยติบานนี้
เอาไปซูมไฟให้กล้วย เอาไปซูมไฟให้งัวเป็นยา
ตะไคร้หอม ยุบปลาทั้งปนกับพันธุ์เดียวกันนั่นเลยเพิ่นไปขายห่าง
บัวพวกมันพันเดียวกัน
เป็นคนละพันธุ์
คนละพัน
ตะไคร้หอมนี่ทำอาหารได้เนาะ ประกอบอาหารได้เห็นบ่
บ่รู้
วันนี้มันขึ้นรก ตรงริม สวนมุมนี้
ว่าสิใช่เพราะว่า
เลยทำความสะอาด
เป็นยา นั่นสะอาดไหมบัดนี้สะอาดไหมสวยไหม
อันนี้คือมุมหนึ่งของ
จะมาให้เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่าสวนถ้าเพิ่นอยากปลูกเพิ่นสิได้ปลูกไหม
สวน
คันบ่ปลูกไหมแล้วมันบ่งามดอก ถึงโคตรแล้ว
แล้วมัน เงาเทาแล้วเนาะ ตะไคร้หอมด้านหน้านั้นก็เป็น ตะเกียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ซึ่งปลูกแทน คุณนายตื่นสาย
งามระบาด
อันนี้คือมุมหนึ่งของ สวนในหลายๆมุมนะครับ ป้าน้อยเพื่อนข้างบ้านนะ แกได้มาทำความสะอาดให้ ตอนเย็น
บ่ได้ดอก
วันนี้อากาศดี ไม่ร้อนแล้วก็ฝนไม่ตกแต่ท้องฟ้าครึ้มๆ